ประวัติและความเป็นมา เหรียญไพรีพินาศพิมพ์หน้าพระพุทธ พระไพรีพินาศวัดบวรนิเวศวรวิหาร พุทธศักราช 2495 พระไพรีพินาศเป็นพระพุทธรูปที่มีความสำคัญมากที่สุดองค์หนึ่ง ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ด้วยเหตุที่มีความเกี่ยวพันกับองค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเหตุการณ์สำคัญในขณะทรงผนวช เมื่อต้องทรงเผชิญกับผู้แสดงตนเป็นอริไพรีกับพระองค์ พระไพรีพินาศเป็นพระพุทธรูปหินศิลาขนาดหน้าตัก1 คืบ 4 นิ้ว ความสูงตลอดพระรัศมี1 ศอก ประทับนั่งปางประทานพรพุทธลักษณะคล้ายกับปางมารวิชัย แต่หงายพระหัตถ์ขวาขึ้นประทับเหนือฐาน บัวบัลลังก์สองชั้นแบบบัวคว่ำบัวหงาย ศิลปกรรมคล้ายกับพระพุทธรูปชวา ซึ่งได้รับอิทธิพลศิลปะอินเดียแบบปาละ พระพักตร์ค่อนข้างกลมพระนลาฏใหญ่ พระขนงโก่งพระเนตรเหลือบต่ำ พระนาสิกโด่งพระโอษฐ์อมยิ้มน้อยๆ พระกันยาวจรดพระอังสา พระเศียรมีขนดเกศาเป็นก้นหอยมีเปลวรัศมีอยู่ด้านบน และมีประภามณฑลอยู่ด้านหลัง พระวรกายอวบล้ำสันเส้นพระสังฆาตมีขนาดสั้นพาดอยู่บนพระอังสาซ้าย โดยรูปลักษณ์ประติมากรรมทำให้แปลความหมายได้ว่า พระไพรีพินาศเป็นองค์จำลองของพระธยานิพุทธเจ้า ซึ่งประจำอยู่ทิศใต้ตามความเชื่อในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน ประวัติของพระพุทธรูปองค์นี้มีผู้นำมา ถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในขณะทรงผนวชที่วัดบวรนิเวศวรวิหารเมื่อปีพุทธศักราช 2391 ซึ่งประจวบกับระหว่างนั้น หม่อมไกรสรได้แสดงเจตนาเป็นอริกับพระองค์ ทั้งที่ทรงอยู่ในสมณเพศ แต่แล้วหม่อมไกรสรก็มีอันเป็นไป และแพ้ภัยตนเองเหมือนสิ้นเสี้ยนหนามศัตรู จึงโปรดให้ตั้งพระนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่า และต่อมาในปีฉลูพุทธศักราช
พระไพรีพินาศ
2396 ซึ่งเป็นปีที่พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกุศลผ่องพ้นไพรี ดังความในประกาศพระราชพิธีจรจะเป็นด้วยอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปองค์นั้น หรือเป็นนิมิตหมายอันดีก็ตาม หลังจากนั้นไม่นาน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้เอาผิดหม่อมไกรสรในข้อหาพยายามซ่องสุมพรรคพวกเพื่อก่อกบฏ และให้สำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ตามราชประเพณีประหารชีวิตเจ้านายเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2491 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสมือนหนึ่ง พระพุทธรูปองค์นั้นแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ช่วยให้พระองค์รอดพ้นภัยจากภัยรีที่มุ่งร้ายพระองค์จึงทรงสถาปนาพระนามพระพุทธรูปว่าพระไพรีพินาศ และได้ทรงจารึกพระราชหัตถ์ไว้ใต้ฐานพระปัจจุบันพระไพรีพินาศประดิษฐานอยู่ภายในวัดบวรนิเวศหรือในซุ้มปรางบนทักษิณชั้นสองของพระเจดีย์ใหญ่ ในปีพุทธศักราช 2507 ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ซุ้มปราง โดยใส่เหล็กที่ช่องหน้าต่างปิดโมเสกที่ฝาผนัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จปิดทองพระไพรีพินาศเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2508 พุทธศักราช 2488 สมเด็จพระวชิรญาณวงศ์วัดบวรนิเวศทรงได้รับสถาปนา เป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้าสกลมหาสังฆปรินายกครั้นถึงปีพุทธศักราช 2495 สมเด็จพระสังฆราชมีพระชนมายุครบ 80 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวาย และเมื่อฉลองพระชนมายุผ่านไปแล้ว ได้มีการประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปปฏิมา เพื่อเป็นทีฆายุมหามงคลแด่สมเด็จพระสังฆราชเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2496 มีขนาดหน้าตักประมาณ 3 คืบนำขึ้นประดิษฐานที่มุขตะวันออกพระวิหารเก๋ง และในโอกาสอันสำคัญมหาฤกษ์นี้ ได้จัดสร้างพระบูชาและพระเครื่องชุดไพรีพินาศประกอบด้วย 1. พระบูชาไพรีพินาศ 2. พระกริ่งไพรีพินาศพิมพ์บัวเหลี่ยม 3. พระกริ่งไพรีพินาศพิมพ์บัวแหลม 4. พระชัยวัฒน์ไพรีพินาศ 5. เหรียญพระไพรีพินาศ 6. หม้อน้ำมนต์ วัตถุมงคลชุดไพรีพินาศที่ได้จัดสร้างในครั้งนั้น พระชุดไพรีพินาศยังเป็นองค์จำลองของพระพุทธรูปที่เปี่ยมด้วยพุทธบารมีอันศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพสักการะขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะคำพระไพรีพินาศ ปัจจุบันเป็นที่นิยมบูชาอยู่ตลอด วัตถุมงคลชุดไพรีพินาศที่ได้จัดสร้างในครั้งนั้น พระชุดไพรีพินาศยังเป็นองค์จำลองของพระพุทธรูปที่เปี่ยมด้วยพุทธบารมีอันศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพสักการะขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะคำว่าพระไพรีพินาศปัจจุบันเป็นที่นิยมบูชาของผู้สนใจในพระเครื่องเป็นอย่างสูง ผู้สร้างเป็นถึงสมเด็จพระสังฆราชผู้เป็นประมุขแห่งสงฆ์และนอกเหนือจากความเป็นพระเครื่องที่สร้างในโอกาสมงคล อันสำคัญบริบูรณ์ด้วยพิธีกรรมและพิธีพุทธาภิเษกแล้วเชื่อกันว่าผู้ที่ได้บูชาจะเปี่ยมด้วยสิริมงคลชีวิตร่มเย็นและผาสุกรอดพ้นพิบัติภัยเอาชนะอุปสรรค ได้นานาประการตลอดจนหมู่อริศัตรูผู้คิดร้ายก็จะพินาศแพ้ภัยไม่สามารถทำอะไรผู้ที่บูชาพระไพรีพินาศได้เลย
เอเต
ท่านผู้ที่รับชมคิดเห็นว่าอย่างไร แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และสิ่งขาดไม่ได้ อย่าลืมกดติดตามหรือกดแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ผิดตกหรือบกพร่องประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ